นะครับถ้าพวกเรานะครับได้รับฟังข้อมูลข่าวสารเนี่ย
ต้มปลาค่ะ อู้
ผู้ปกครองท้องที่นะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์สารวัตรนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเราเองมักจะถูกกระแสสังคมนะครับโจมตีว่า
นี่ค่ะปลาช่อน ตัวใหญ่ๆใหญ่ใหญ่
จริงๆแล้วทำไมไม่ให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมีวาระคราวละ4 ปีหรือ5 ปีนะครับแต่จริงๆกระทรวงกรมการปกครองโดยกระทรวงมหาดไทยก็พยายามที่จะต่อสู้นะครับ
ขากล้องอยู่
แล้วก็พยายามที่จะบอกว่า กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ ไม่ใช่นักการเมืองแม้แต่ จะถูกเลือกโดยราษฎรก็ตามแต่ในเรื่องของ กฎหมายต่างๆนะครับ การทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยเหลือูนายอำเภอ
ล้างใบมะกร ด ใส่เยอะๆ
ในเขตหมู่บ้านของตัวเองในเขตตำบลของตัวเองนะครับ ก็ยังต้องเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญานะครับซึ่งต่างจากสมาชิก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าคือผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ค่ะตำเครื่อง
มีหน้าที่ อยู่ด้วยกัน11 ข้อนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอำนวยความเป็นธรรมการรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับการดูแลทุกสุขของราษฎรนะครับการประสานหน่วยงานต่างๆการปฏิบัติหน้าที่
ដល់ គ្រប់ 30នេះហើយ
ในส่วน งานของกระทรวงกรมอื่นที่ไม่มีเจ้าภาพในพื้นที่นะครับ เช่น กระทรวงเกษตรเนี่ยเราก็ไม่ได้มีนะครับคนที่มาประจำอยู่ในพื้นที่ก็เป็นหน้าที่ของท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านเองนะครับที่จะต้อง
ไหนคะไหนไหนไหน หาขมิ้นอยู่
ทำหน้าที่ในการประชุมประชาคม
เอ้า หัวใหญ่ๆ
นะครับการรับรอง การขึ้นทะเบียนเกษตรกรต่างๆอะไรพวกนี้นะครับแม้แต่การร่วม ทำหน้าที่กับอสมนะครับท่านก็เป็นเจ้าพนักงานควบคุมโรคนะครับซึ่งกฎหมายให้อำนาจท่านไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ คนที่จะมาเป็น
ใส่ขมิ้น
กำนันผู้ใหญ่บ้านเองท่านจะต้อง ทำหน้าที่นะครับให้ ทำหน้าที่ในการดูแลทุกสุขของราษฎรเนี่ยให้เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ ตลอดระยะเวลา 4 ปีของท่านผู้ใหญ่ประนอมนะครับเดี๋ยวจะทิ้งท้ายให้ท่านผู้ใหญ่ได้สรุปผลงานสัก 5 นาทีนะครับเพื่อที่จะ นำเสนอต่อคณะกรรมการนะครับแต่เรื่อง อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมจะนำเรียนนะครับเพื่อเป็นเรื่องประชาสัมพันธ์นะครับว่า ตอนนี้พี่น้องบ้านเรานี่มีพื้นที่เขตสปก.เยอะไหมฮะโอเคครับดังนั้นเนี่ยเวลา ข้อมูลข่าวสารที่ผมจะนำเรียนให้ท่านฟังท่านก็จะได้ไปพูดต่อนะครับว่าตอนนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับก็มีประกาศมาแล้วนะครับห้ามมีการเผา พี่น้องรู้ไหมครับว่าก็ห้ามมีการเผา ที่นาเผาอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่า ตอนนี้ค่ามาตรฐานของ PM 2.5 เนี่ยมันมี จำนวนมากนะแล้วมันส่งผลต่อสุขภาพของเราดังนั้นเนี่ยเขาห้ามเผา พี่น้องที่มีพื้นที่สปก
อมเอามาห้อยบ่
ท่านจะต้องระมัดระวังเพราะว่าสปกไม่ใช่ที่ของท่านนะ
อยู่เหรอ โอ้ ตอนนี้ปุป้องซะค่ะไงแน่ว่า
ไม่ใช่นะ แม้แต่บรรพบุรุษเราไปจับจองก็ช่างแต่ไม่ใช่ที่ของเรา
ว่าแต่ เออเตะตอนนี้เป็นซะ
เป็นที่ดินของหลวงประเภทหนึ่งนะครับที่ดินสปก
នោះខានេះ
นั่นหมายความว่า
เออจ้าเฮยกันจ้าเฮย
ที่ดิน เหล่านี้เมื่อ คนที่ได้รับสิทธิ์ในการทำประโยชน์เสียชีวิต
เดลจังหลบโน
นะครับ ล้มหายตายจากที่ดินนี้จะ กลับไปเป็นของรัฐ
น่าสว่างรางวัลที่หาเบ่ง
แต่เขาก็มีข้อแม้ว่า
ปูนไฟก็ได้
ในการที่จะรับสิทธิ์โดยให้ทายาทไปก่อน
เจียบันพยาย
ใช่ไหมครับ
เกิดพยายบันเรา
พวกเราจะมีสิทธิ์ก็คือหมายถึงว่า
รางวัลที่หาโอ้
พ่อแม่เราตาย
ดวงเจียเลย
นะครับเป็นชื่อสปกเนี่ยเราตายเสร็จก็เอาให้ทายาทก่อนลำดับลูก ถ้าไม่มีก็เป็นพี่น้องพี่น้องต่างบิดามารดาเนี่ยมีสิทธิ์รับนะครับ อันนี้ แต่เมื่อไหร่ที่มีการเผา แล้วมีการจับพิกัดความร้อนได้ นะครับเขาจะยกเลิกไม่ให้เราทำประโยชน์ กับที่ดินสปก นะครับอันนี้พวกเราอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล่นๆนะครับถ้าเขาเอาจริงนี่ก็เอาคืนนี่ก็หมายความว่าพวกเรารู้ไหมครับว่าที่ดินสปกเนี่ย
เฮ้ยเจ๊เฮ้ย
มันมีพี่น้องเกษตรกรที่เขายากจนเนี่ยเขาไปลงทะเบียนไว้ ตลอดนะครับเขาไปลงทะเบียนไว้เพื่อที่เขาจะทำไปก่อนเพราะเขากำหนดถึงวันที่31 พฤษภา
ระหว่างรอ
นะครับ
อย่ารอมจะ
น้ำแกงเดือด
ดังนั้นต้องช่วยกันนะครับ
ก็มาดูขนมตดหมา
เผาถ้าอยู่ๆมีคนเผาแล้วลามมาที่นาเราทำไง
กำลังย่างขายไม้ละ 10 บาท
อันนี้ประเมินผู้ใหญ่บ้านค่ะ
ไป ลงบันทึกประจำวันไว้นะครับ ต้องไปลงบันทึกประจำวันไว้ว่าฉันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
พลึงแต่เจ๊อย่าบอก
ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นในการเผา
ฮะ หมดเฮ้ยหมดแล้วจ้า
นะครับ อันนี้ที่กัดความร้อนเนี่ย เขาสามารถตรวจจับได้นะครับ จริงๆแล้วประกาศสปกเนี่ยก็
ชิมหรือยังคะ
ชิมแล้วอร่อยค่ะหวาน
ออกประกาศตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับที่ว่าถ้าเกิดมีการเผามีอะไรพวกนี้เขาจะตัดสิทธิ์เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเขาจะบอกไว้ก่อนว่าครั้งที่หนึ่งเขาจะเตือน
กลิ่น มันตดไหม หอมหอม ไม่ใช่ ไม่ใช่ตดหมาเลยจะไม่นะคะหอมนะคะ
นะครับ ครั้งที่สองเนี่ย
กินไหมคะ
พอว่าถ้าเกิดเตือนครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยเขาจะเอาจริงก็คือเขา
บ อก นะ
จะบอกให้
การันตีได้นะคะ
จะยกเลิกสิทธิ์การทำประโยชน์ในที่ดินสปกนะครับรวมทั้งการเผาอื่นด้วยนะครับที่นาที่มีโฉนดอะไรพวกนี้ท่านก็ต้องระมัดระวังนะครับ
โอ้โห ดูสิคะ
ลึกโน่นน่ะ
ถ้ามีการร้องมีการตรวจจับได้เนี่ยก็หมายความว่า
งามมากเลยค่ะ เดี๋ยวชิมให้ดูนะคะ
ท่านจะถูกตัดสิทธิ์ไร่ละ 1,000 บาทนะครับอันนี้ก็เอาจริงเดี๋ยวพอถึงเวลาถ้าเขาตัดสิทธิ์แล้วไปโอดครวญไม่ได้นะ
โอ้ร้อนร้อน
เพราะว่าประกาศนี้เป็นกฎหมายนะ
โอ้โหหวานอร่อยมากเลยค่ะ
คือเขาไม่ให้เราทำเนาะอันนี้ก็ฝากพี่น้องนะครับว่าให้ประชาสัมพันธ์
นี่เลยค่ะ กำลังย่างอย่าง
บอกกันด้วยนะครับว่ามาตรการขอ
ผู้ใหญ่กินไหมคะ
ง จังหวัดสุรินทร์เราก็เข้มข้นนะครับ
อะไรวะผู้ใหญ่ไม่หิวเหรอ
อย่างประชุมประจำเดือนเราก็พยายามที่จะ kick off นะครับที่จะสื่อให้ที่นะครับเพื่อที่จะไม่ให้มีการเผาในพื้นที่นะครับและรวมทั้ง
เขาเรียกอะไรนะ สุดท้ายอ่ะ <laughs> สุดท้ายหมดแค่นี้นะคะทันก็ทัน
ของท้องถิ่นนะครับหรือท่านผู้บังคับนะครับมีประกาศด้วย นะครับ
<laughs> ไม่ทันก็อดได้
เพราะในระบบทางเดินหายใจนะครับอย่างในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะ
เพิ่งเกิดเปิดแก๊สเมื่อกี้เอง
คือมันก็จะกลายเป็นว่าดังนั้นสิ่งสำคัญที่เราจะทำยังไงนะครับ
ไม่มีฝาน่ะ สุกมาก
ให้ปัญหายาเสพติดเนี่ย ป่วยจิตเวชเยอะขึ้นมาก
อร่อยไหมคะ
โรงพยาบาลแทบจะไม่มีที่ให้ผู้ป่วยจิตเวชอยู่มองด้วยความบริสุทธิ์ก็ให้เด็กนักเรียนในส่ง
อร่อยอร่อย ประเมินผู้ใหญ่บ้านค่ะ
นะครับ อันนี้คือเด็กบางทีก็ไม่รู้นะแต่ว่าได้เงิน นะครับ อันนี้ก็เป็นความ มันเป็นเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องฝากด้วยนะครับ การสแกนตู้เหลืองดำนะครับนโยบายของท่านผู้ว่าท่านเก่าแต่ก็ยังต้องทำอยู่นะครับก็ฝากว่าของบ้านเรายังสแกนอยู่ไหมสแกนอยู่เนาะ
ผู้ใหญ่
เริ่มเดือดแล้วนะคะ
นะครับ ฉะนั้นเหมือนกับท่านปลัดนะครับท่านพูดว่ามันเป็นกฎหมายนะครับประกาศใช้
มีแต่ของ แซ่บๆเนาะห่อได้ไหม เนาะ
นะครับเดี๋ยวพี่น้องก็อดไม่ได้
มีแต่ของแซ่บๆเลย
ที่ช่วยเหลือนะครับ ไปละ 1,000 ก็ได้อันบ้านน้องกี
ผู้ช่วย กัดอย่าง
พอดีคำพอดีคำ
ใหญ่ตัวอ้อย โอ้อ้อยจะเมือง โดยให้ระมัดระวังนะครับ
เธอก็เงียบๆไปว่าจะห่อนะ
ก็เกิดครั้งสองสามครั้งนะครับนี่เห็นท่านรองบอกว่าเรื่องไฟ
<laughs> เนี่ยหลักฐานมีนะเธอ หลักฐานมี
บ่อยนะครับให้ระมัดระวัง
<laughs>
นะครับ ในวันนี้นะครับในส่วนของท่านผู้ใหญ่ประนอม
เอากินเลย
พูดถึงความเป็นผู้ใหญ่
ตกดินกินได้
นะครับ
อัน
โดยเฉพาะการ
นี้ตกแล้วนะ
ผมเป็นกำนันก็จะประชุมประจำเดือนแล้วก็จะกลับมาประชุมที่บ้านของกำนันอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้ตกแล้วนะผู้ช่วยเขาอยากให้กิน
อะไรจะไม่ให้ชิมเลยเหรอ
นะครับ เพื่อให้ผู้ใหญ่แต่ละหมู่ได้เตรียมความพร้อมบางครั้งเรื่องบางเรื่องเรื่องของ
คนชิมการันตี
อร่อยมากเลย
อร่อยเหรอ
เยี่ยม
แล้ว เมียน่ะคนนู่นนู่นนู่น
เยี่ยมเยี่ยม
ตักแล้วนะคะเนี่ย
ต้มปลา
โอ้
ไรโยโบนะพี่พง
ยายอัน
ใหญ่ต้มปลาคอใหญ่ปลาคอนะปลาคอทุ่งนาเลยปลาคอแท้ๆเนาะ
ปลาโคนาค่ะ
ปลาธรรมชาติปลาคอนา
ปลาช่อนนา
ไว้ปลาช่อนนาปลาคอนา
ปลาช่อนนะ
เออ
ปลาช่อนนาปลาโคนา
เนี่ยดูสิปลาคอปลาคอ
รอมรถ
มีขายไหมเนี่ย